สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทีมงานมะขามยูสคาร์นะคะ เราอยู่กันที่ตลาดผลไม้ป้ากัลยาค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจกผ้ากันเปื้อนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจกันต่อนะคะ วันนี้พวกเราพร้อมกันหรือยัง ไปกันเลย ตอนนี้พวกเราก็มาถึงตลาดผลไม้เขาดินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำภารกิจกันต่อนะคะ ไปไปพวกเราทีมงานไปเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เสร็จสิ้นภารกิจของเราแล้วนะคะ ใครที่อยากรู้ว่าคลิปหน้าเราจะไปแจกที่ไหนกันต่อ รอติดตามชม EP หน้านะคะ วันนี้บ๊ายบาย